ไปครับไปเที่ยวบ้างนะฮะทานแล้วก็ไปเที่ยวเนาะเขาเรียกถ้ำนี้ว่าถ้ำเทวดา
อืม
ถ้ำเทวดาทำไมเรียกแบบนี้ครับ
อืม
อุ้ย แค่เห็นก็สวยแล้วว่ะคุณรัชนี
อืม
ดูสิครับ อยู่ที่จังหวัดกระบี่นะฮะ
โอ้
บางคนเรียกสวรรค์ใต้พิภพเลย
ขนาดนั้นเลย
ทีมข่าวของเราไปเลยนะครับพร้อมด้วยท่านหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาพนมเบญจาจังหวัดกระบี่นะฮะคุณวีรศักดิ์พาไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับเขาเรียกถ้ำนี้ว่าถ้ำมหัศจรรย์สวรรค์ใต้พิภพ
อือหือ
มันอยู่ในพื้นที่
โอ้โหต้องคลาน
บ้านหน้าหม้อนะครับ
ฮะ
บ้านหน้าหม้อ
ชื่ออย่างนี้เลย
ตำบลกระบี่น้อยใช่ครับอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่
อืม
ตอนเข้าไปตรงปากถ้ำนะครับเป็นโถงถ้ำขนาดเล็กนะครับมองเหมือนไม่มีอะไรจะสวยงามเลย
อืม
นะฮะแต่พอ เดินลงน้ำระดับเอวลอดผ่านซอกถ้ำเล็กๆปีนป่ายเข้าไปเท่านั้นแหละคุณเอ
อืม เป็นยังไง้คะ
ยนะฮะ มันสวยงามครับ โอ้โหห้องโถงเนี่ย มันมีประกายของแร่เขาเรียกว่าแร่แคลไซต์ แวววาวระยิบระยับครับสะท้อนแสงไฟฉาย ดูสิครับ เห็นผลึกสีดำของหินแร่
เออแต่ผลึกดำ
แมงกานีส
ผลึกดำเนี่ยเพิ่งเคยเห็นนะ
อันนี้ แร่แมงกานีสครับ
อืม
ผสมผสานกับประติมากรรมหินย้อย
อืม
หินน้ำไหล นะครับของตะกอนหินตะกอนดิน
อืม
นะฮะ โอ้โหมันสวยงามดูสิครับท่านผู้ชมฮะเขาก็เลยเรียกว่าสวรรค์ใต้พิภพด้วยประการฉนี้แหละครับ
ค่ะ โอ
โอ้้
สวยสวย
แล้วก็มี ระยะทางที่เดินที่เอาชมไปดูดูนี่แร่นะฮะ2 กิโลเมตรนะครับมีห้องโถงสีดำห้องเบคอนห้องหินย้อยห้องน้ำไหลมองเหมือนผ้าม่าน
อืม อืม อ่า
ห้องหินน้ำ หินน้ำไหลดอกผักกาดนะครับโถงระฆังยักษ์ห้องปลาพลวงชมพูห้องค้างคาว
เออ อ๋อนี่ไง
ใช่ครับปลาพลวงชมพูเห็นไหม แล้วก็เนินเจดีย์ อยู่กลางถ้ำนะครับ
อืม
อะไรจะสวยขนาดนั้นครับ
อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ ใยแมงมุมเหรออุ้ย
เห็นไหม
ธรรมชาติมากเลยอ่ะ
สวยเนาะอันนี้ไม่ค่อยได้เห็นที่ไหนนะ ก็ถือว่ามีความสวยงามมากนะครับ
อืม
ไม่รู้อันไหนเขาเรียกห้องเบคอนนะฮะท่านผู้ชมก็มองเอาก็แล้วกันเนาะ
มันลักษณะคล้ายเบคอนหรือเปล่า
เราไม่เคยไปเราก็ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันพอไปเที่ยวถ้ำมันก็เนี่ยฮะดูความหินงอกหินย้อยสิคุณรัชนีสวยเนาะ
ค่ะ อืม สวยสวยแต่ถ้าทางเข้าลำบากอยู่เนาะเอาเป็นทางน้ำด้วยนั่นน่ะมันเป็นทางน้ำหลากเลย
นะครับ เอาเขาถึงเรียกว่าสวรรค์ใต้พิภพไงครับ
เอออ่าค่ะ
นี่แหละฮะเขาบอกว่าเที่ยวได้ช่วงเดือนเมษาเท่านั้นนะ
อืม
ตั้งแต่กุมภาเอาเลยกุมภามีนาเมษา3 เดือน
เพราะว่าหลังจากนั้น
หลังจากนั้นน่าจะน้ำละ
อ๋อเออใช่
น้ำจะท่วมละ
ใช่ใช่
คือมันจะเข้าไม่ได้แล้ว
อันตราย เดี๋ยวจะติดถ้ำเนาะ